ทัพวอลเลย์บอลชายไทย U21 สู้เต็มที่พ่ายอิหร่านศึกชิงแชมป์โลก 2023 รอบ 2 ก่อนพบโปแลนด์นัดสุดท้ายวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ลงสนามพบทีมชาติอิหร่านวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชาย อายุต่ำกว่า 21 ปี ชิงแชมป์โลก 2023 รอบ 2 ณ กรุงมานามาประเทศบาเรน ทัพวอลเลย์บอลชายไทย U21 สู้เต็มที่พ่าย อิหร่านก่อนพบโปแลนด์นัดสุดท้าย ในเกมนี้มีผู้เล่น 6 คนแรกของทีมชาติไทยคือปราโมทยศสันเทีย ชุติพงษ์ม่วงเก่า พานุพงษ์คำภูมี จักริดถนอมน้อย กิติพงษ์สังศักดิ์ ปัญญาบุตรสำริดและมีภูติดลทากาบุตรเป็นตัวรับอิสระ เซตแรก ทีมชาติไทยพยายามปั้นเกมรุกใส่อิหร่าน แต่ยังคงไม่หนักหน่วงพอถ้าเทียบความแข็งแกร่งของฝั่งตรงข้ามทำให้อิหร่านนำห่าง 19-8 จนโค้ชทีมชาติไทยต้องขอเวลานอก แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลอิหร่านเก็บเซตแรกได้ก่อน 25-11 นำไทย 1-0 เซต เซต 2 ทีมชาติไทยยังมีปัญหาเรื่องเกมรุกคล้ายๆกับเซตแรก เนื่องจากยังตบไม่ผ่านบล็อกที่สูงและแข็งแรงของอิหร่านทำให้เสียแต้มไปกับการบล็อกอย่างมากตามห่าง 19-12 แม้จะพยายามทำแต้มไล่ตามมาแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทัน ไทยเสียให้อิหร่านอีกเซต 16-25 ตาม 0-2 เซต เซต 3 วอลเลย์บอลหนุ่มไทยสู้เต็มที่แต่เกมรับที่เหนียวแน่นของอิหร่านทำให้ยากเกินจะได้แต้ม แต่ก็ยังทำคะแนนไล่มาห่างๆ 10-15 แต่อิหร่านเองก็ไม่แผ่วให้สุดท้ายไทยแพ้ไปอีกครั้ง 19-25 สรุปผลวอลเลย์บอลทีมชาติไทย U21 แพ้ทีมชาติอิหร่าน 0-3 เซต 11-25 16-25 19-25 สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยจะแข่งขันอีกครั้งในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นศึกหนักอย่างมาก เพราะต้องลงสนามพบกับโปแลนด์เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ยังสามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ที่ YouTube Volleyball World เช่นเดิม ชมคลิป